เพราะเหตุใดเกาหลีจึงถูกแบ่งออกเป็นสองประเทศ เป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ โดยก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดินแดนทั้งสองนี้ถูกรวมเป็นหนึ่งเดียว เรียกว่าจักรวรรดิเกาหลี และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ญี่ปุ่นได้รุกรานและผนวกจักรวรรดิเกาหลี เข้ามาเป็นดินแดนของตน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง และถูกบังคับให้ออกจากคาบสมุทรเกาหลี ในเวลานี้เอง สหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาเข้ามาควบคุมในพื้นที่คาบสมุทร สหภาพโซเวียตยึดครองภาคเหนือ ในขณะที่สหรัฐอเมริกายึดครองภาคใต้ จนกระทั่งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สหรัฐอเมริกาสนับสนุนการก่อตั้งสาธารณรัฐเกาหลี โดยมีประธานาธิบดีคนแรกซิงมันรี ในขณะที่สหภาพโซเวียตสนับสนุนการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี ซึ่งนำโดยคิมอิลซุง จากนั้นสหรัฐและโซเวียตก็ได้ถอนตัวออกจากคาบสมุทร แต่ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คิมอิลซุงได้นำกองทัพเกาหลีเหนือโจมตีเกาหลีใต้เพื่อรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง เกาหลีเหนือเปิดฉากโจมตีอย่างรวดเร็ว และยึดครองเกาหลีใต้เกือบทั้งหมด เหลือเพียงพื้นที่เล็กๆในปูซาน ซึ่งดูเหมือนว่าเกาหลีเหนือใกล้จะยึดครองเกาหลีใต้ได้แล้ว แต่สหรัฐอเมริกาและสหประชาชาติได้ส่งกองกำลังเข้าแทรกแซงผลักดันให้เกาหลีเหนือถอยร่นประชิดชายแดนจีน จากนั้นจีนก็ช่วยเหลือเกาหลีเหนือโจมตีฝ่ายเกาหลีใต้กลับไปยังเส้นขนานที่ สามสิบแปด สงครามได้กินเวลาไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อทั้งสองฝ่ายลงนามข้อตกลงสงบศึกเพื่อยุติความขัดแย้ง โดยไม่มีสนธิสัญญาสันติภาพอย่างเป็นทางการ ส่งผลให้สงครามระหว่างสองประเทศยังคงสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ